พนักงานราชการผู้ใดกระทำผิดวินัยที่ยังไม่ถึงขั้นเป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรงนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาผู้กระทำผิดวินัยเนี่ยสั่งลงโทษ ภาคทัณฑ์ ตัดค่าตอบแทนหรือลดขั้นค่าตอบแทนตามควรแก่กรณีให้เหมาะสมแก่ความผิดดังนี้ นะครับ ผู้บังคับหมวดเนี่ย นะครับ หรือเทียบเท่าเนี่ย ตรงนี้นะครับ มีอำนาจสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ นะครับเห็นดูข้ององูตามนะครับในข้อ196ผบ.หมวดนะครับผบ.หมวดผบ.ร้อยเนี่ย ลงโทษได้แค่ภาคทัณฑ์ ต่อไป ผู้บังคับกองพันหรือเทียบเท่าเนี่ย ลงโทษตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งไม่เกิน5% และเป็นเวลาไม่เกิน1เดือน นะครับ ผู้บังคับกองพันหรือเทียบเท่าเนี่ยมีอำนาจลงโทษภาคทัณฑ์หรือตัดค่าตอบแทน เพราะฉะนั้นผู้พันก็ลงโทษภาคทัณฑ์ได้เหมือนกันนะครับ และก็ตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งได้ไม่เกิน5%และเป็นเวลาไม่เกิน2เดือน นะครับผู้พัน แต่ในข้อคอควายเนี่ย ตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งได้ไม่เกิน 5% ก็คือ5% เหมือนกันนะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกิน1เดือนถูกต้องนะครับผู้บังคับกองพัน ต่อไปผู้บังคับการกรม หรือเทียบเท่าเนี่ยมีอำนาจสั่งลงโทษภาคทัณฑ์หรือลงโทษตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งไม่เกิน5% และเป็นเวลาไม่เกิน2เดือนนะครับ ผู้การกรมเนี่ย2เดือนผู้พันเนี่ย1เดือนผบ.หมวดกับผบ.ร้อยมีอำนาจลงโทษได้แค่ภาคทัณฑ์ ส่วนผู้พันเนี่ย ภาคทัณฑ์ด้วยตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งไม่เกิน 5% หรือ5% ไม่เกิน1เดือนผู้บังคับการกรมเนี่ยสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ก็ได้ตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งไม่เกิน5% เป็นระยะเวลาไม่เกิน2เดือน ส่วนผู้บัญชาการกองพลหรือเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ย มีอำนาจสั่งลงโทษภาคทัณฑ์หรือสั่งลงโทษตัดค่าตอบแทนครั้งหนึ่งไม่เกิน5% และเป็นเวลาไม่เกิน3เดือน นะครับ ไล่ลำดับขึ้นมานะครับ1เดือน2เดือน3เดือนมีใครบ้าง หรือนะครับหรือสั่งลงโทษลดขั้นค่าตอบแทนครั้งหนึ่งไม่เกิน1ขั้นนะครับนี่คือผู้บัญชาการกองพล การลงโทษภาคทัณฑ์ให้ใช้เฉพาะกรณีกระทำผิดวินัยเล็กน้อยหรือมีเหตุอันควรลดหย่อนซึ่งยังไม่ถึงกับต้องถูกลงโทษค่าตอบแทน นะครับนี่ก็คืออำนาจการลงทัณฑ์พนักงานราชการนะครับ ต่อไปข้อที่ 197 วิธีการคำนวณการตัดค่าตอบแทนในกรณีมาสายเสมอๆของพนักงานราชการเนี่ย ข้อใดอ้างอิงวิธีการไม่ถูกต้อง นะครับเขาใช้คำว่าไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้ององูเกิน